กลิ่นธูปสื่อวิญญาณ เรื่องหลอนๆที่เชื่อว่าใครหลายคนเคยสัมผัส คนสมัยโบราณมีความเชื่อว่า หากกลางคืนอยู่ดีๆ ก็ได้กลิ่นธูปลอยมา แปลว่า ตอนนี้กำลังมีผี หรือดวงวิญญาณวนเวียนอยู่ใกล้ๆตัวนั่นเอง ตามความเชื่อของคนสมัยก่อน กลิ่นธูปหมายถึงวิญญาณหรือผี มาแสดงให้รู้ว่าต้องการมาขอส่วนบุญ ดังนั้นเมื่อได้กลิ่นธูปดังกล่าว คนสมัยโบราณมักสวดบทแผ่เมตตา และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ แต่เรามักจะไม่ทราบว่าเป็นใคร เราจึงต้องแผ่เมตตา และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแบบไม่ต้องเจาะจง แก่ผู้ที่ทำให้เราได้กลิ่นธูปนั้น